สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้ว Bew Protogen ครับผม วันนี้ มากับเกม Roblox นะ <laughs> เห็นหน้าจอแบบนี้ Roblox นะครับผม เรากลับมากับเกม 8 บิตอีกแล้ว ความมันอันนี้คือเราจะเห็นแค่มุมมองแค่มุมนี้ครับแล้วที่เหลือแล้วก็คือไปเรื่อยๆกับมัน เกมนี้มีชื่อว่า On the Run ครับผม มันคือเกมขับรถหนีตำรวจนี่เอง เราสามารถ แต่งรถได้ ก็จะมีรถหลากหลายประเภทแม้กระทั่งยันรถซิ่งเลย <laughs> แต่คุณจะต้องมีเงินถึง 5,000 ดอลลาร์ในการซื้อรถซิ่งนี้ แท็กซี่ก็มี ตอนนี้เขาให้เรามาเป็นรถสีแดง ซึ่งผมก็มีการปรับแต่งสเต็งไปอย่างหนักหน่วงมาก แล้วก็มีการใส่ฟิว2 traction 2ครับผม turn ยัง1อยู่ มาดูกันว่าผมจะรอดไหม ขออนุญาตปิดเพลงนะ ผมกลัวเพลงติดลิขสิทธิ์ พร้อมไหม รัดเข็มขัดกันให้แน่นๆครับป้ายโก้ มันจะเห็นแค่มุมเนี้ยผมจะขับรถแค่มือเดียวปรับเมาส์มือซ้ายโอ้ยจะชนตึก ต้องไปเซตที่ดีๆเอาชนตึกเลย สักพักหนึ่งตำรวจจะมาเยือนท่าน ซึ่ง ท่านไม่สามารถเบรกได้นะครับ ผมพยายามลองกดเบรกดูแล้ว ผมพยายามลองกดเบรกอยู่อ๋ออย่าขับรถเร็ว ซ่อมรถได้ แต่ความยากของเกมสมัยนั้นนะก็คือ มันปรับได้แค่มุมมองเดียวอย่าถามนะครับว่าความยากคืออะไร เฮ้ยตำรวจมา ตำรวจมาแล้ว เก็บเงินแล้วไปรู้ตำรวจมาต้องหลอกล่อตำรวจ ไปแล้ว <laughs> เมื่อกี้ซ้อมมา เอามาอีกแล้ว เครื่องก็แรงจริงเลย ทางโค้งแล้ว คนตึก ตำรวจมาสองแล้ว โอ้ย เกียร์แล้วติดแล้วติด เฮ้ยหลบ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  อย่าตามผมมา drift เลยทีนี้ไม่ใช่ drift นะสายปลายสายมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย กระตุกโอ้ยโดนซัดเต็มลำเลย ซ่อมก่อน yes จะมาแหลกอะไรตอนนี้ ไม่เอาไม่แหลก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าตามมาอย่า เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยอย่าละควันออก กำลังเสริมมาคันที่3แล้ว น้ำมันก็จะหมดต้องรีบออกจากตรงนี้ก่อนที่น้ำมันจะหมด แหลกอีก อย่าแหลกสิ นายเป็นเพียงแค่เกม8 บิตนายจะแหลกไม่ได้เอาโค้งไหนเนี่ย เอาสุดถนน น้ำมันหมด 2 นาที 2 วิครับ จบเกมไปตอนนี้ได้เงิน116 ดอลลาร์ award มันคืออะไร 1 minute 3 minute ต้องวิ่งกันได้ถึง20 นาทีเลยหรือ โอ้โห ยังไม่ทันเริ่มเลยเห็นตำรวจมุมขวาล่างผมเลย โอ้ อาจเป็นปลาต้องโกเลย ดีนะรถผมเสริมโครงสร้างมา เบรกข้างหน้าก็ไม่รู้ว่ามีตึกเบรกก็เบรกไม่ได้ เหมือนภาพเราอยู่บนฮออะไรประมาณนั้นน่ะ ชนต้นไม้ไปตำรวจมาเอ้ยตำรวจมา2 คันแล้ว อย่าแหลกสิขอร้องโอ้โอ้โอ้ มันออกแล้ว เมื่อกี้ต้อง2 นาทีเอาหลบน้ำมันทำไม โอ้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  เอาสุดถนนนี่แล้วทำไมแมปมันสั้นจัง เอ้า ไม่ได้มองน้ำมัน น้อยกว่าเดิมอีก1,000 เหรียญแล้วรถน้ำเงินกับรถสีฟ้ามันต่างกันตรงไหนวะเนี่ย เติมกันมา action ไปมันเติมตังค์แล้วไหม Let's go แล้วหิมะไหม แต่ตรงนี้ก็คงจะดีขึ้นนะ จะดีขึ้น ต้องเกาะหน่อยต้องเหนียวอย่างนี้หน่อยเหนียวหน่อยโอ้ยแน่ใจเลย อย่าไม่เอา 30 วิเองอย่าพึ่ง ไม่มีแต่ตังค์โอ้ย ตังค์เท่านั้นเลยตังค์ ตำรวจชนตูดโอ้ย ฟันเอาอีกแล้ว โอ้โหโอ้โห ข้างนอกก็ไม่ดีนะไม่มีเติมน้ำมันอ่ะตึ๊บ มองข้างล่างไม่เห็นรถโอ้ยเบียด ตายตายตาย โอ้ อีกทีเดียวตาย ทำไมมันไม่มีบ้านเลย เออโอ้ ยังสู้รอบแรกไม่ได้ครับ2 นาที ออกรถ รถมันเบรกไม่ได้นั่นแหละ โทษรถนะอย่าโทษฝีมือ หมดแล้วไม่โทษฝีมือตัวเองเลย <laughs> ประสานงาเขาไม่เอานะอาจจะระเบิดได้ ถึงแม้ว่ารถท่านจะเสริมความแข็งแกร่งมาแล้วก็ตามแต่ โอ้ ว่าไม่เป็นไรโชคดีมากเลย ไปจ้า ตามมา คิดช้า มันทำให้ทัศวิเขาเรียกอะไรนะการตัดสินใจเราช้าลงไปเกือบ2 วินาที2 วินาที เพราะว่ามองไม่เห็นถนน เห็นที่แค่นี้ คิดได้อีกทีคือเลี้ยวไปแล้วอะ ขับลำก่อน รถแรงจริง ต้นไม้ ระวังตำรวจมา yes ไปต่อครับไปต่อ มันมาแล้ว หมดทุกอย่างที่เป็นน้ำมัน บ้าเอ้ย เอาแย่แล้ว แตกอีกแล้ว อะไรทำไมตอนนี้ เหมือนเล่นเกม8 บิตเลยทีนี้ ปากชอบอย่างนี้แหละ เออ รถมาแล้ว คือ เข้าโค้งนั่นแหละ รถ yes ลบลบเอ้ยเอ้ยเอาสุดถนนนี่แล้ว ครับผมว้ายมาเต็ม
何？お前はもう死んでいる。
เลยโอ้ แบบนี้เขาเรียกประสานงา เออ โอ้2 นาที 41 วินาที ไปขับรถเลยไป ดีไหม อยู่ตรงนี้นะ ถ้าเขาภาพมันแหลกแล้วทุกอย่างมึนไปหมดโอ้ ความยากของเกม 8 Bit สมัยนั้นมันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้วไอ้ ไอ้ หลบอีกแล้วหลบทุกอย่างที่เป็นน้ำมัน ผมแต่งมาแล้ว ถึงแม้ว่ารถผมจะไม่แรงเท่าคุณ ไปถนนมันสุดง่ายจัง ปึ๊บ yes โอ้ โอ้ สุดแมปไปแล้ว เฉียดจะไม่ได้แล้ว อ้าว <laughs> อย่าตามมาแมปมันหายไปแล้วแมปอยู่ไหนถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วเข้าเร็วเข้าเร็ว โอ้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  สุดถนนแล้ว น้ำมันจะหมดแล้ว Help me no ไม่ทันแล้ว โอ้ เป็นเกมที่เล่นคลายเครียดได้ดีมากๆนะ On the Run เดี๋ยวมันต้องมีต่อแน่นอน แต่วันนี้พอก่อน ไม่ยอมแพ้กับรถตำรวจแน่นอน หากคุณชอบฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม วันนี้ผม Bew Protogen ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ